สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ กับคอนเซปต์ที่ว่าถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับ กับช่วงใหม่ของทางช่องนะครับ มีความรู้กับตู้แก้ว อี พี ที่ เก้า นะครับ คลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาหน้าใหม่ๆ ได้เข้าใจวิธีการขึ้นชุดสายหน้า และวิธีการตั้งตกในลักษณะต่างๆ กับงานชิงหลิวโดยละเอียดผ่านตู้แก้วนะครับ เช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆในการตั้งตกชิงหลิวมานำเสนอนะฮะก็วันนี้จะว่าด้วยเรื่องของชุดสายหน้าแบบไร้สารนะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แปดนะที่ผมได้พูดไว้ว่าการตั้งตกแบบไร้สารในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือหนึ่งเป็นชุดไร้สารที่ไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องในสายเลยนะก็สายเป็นหลักมาหาตัวตะขอเลยนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะงานใช้ลูกหมุนนะครับ ใช้ลูกหมุนนะเป็นตัวบังคับให้ทุ่นตั้งตามที่เรากำหนดนะฮะวันนี้ก็จะเป็นแบบที่สองนะเป็นการตกไร้สารโดยใช้ลูกหมุนเป็นตัวบังคับตัวทุ่นนะครับให้ตั้งนะก็ เทคนิคของเหนือเมฆฟิชชิ่งจะมีอยู่สองแบบนะครับในการตั้งตกแบบไร้สารนะครับ นิยามคำว่าไร้สารนะครับมาจากอะไรนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบก็เข้าไปดู อี พี ที่แปด ได้เลยนะครับ ผมได้พูดไว้แล้วนะว่าคำว่าไร้สารมาจากอะไรนะครับ ในวันนี้นะฮะผมจะมานำเสนอวิธีการตั้งตกแบบไร้สารในแบบฉบับที่สองนะครับ ใช้ลูกหมุนนะครับเป็นตัวกำหนดตัวทุ่นนะครับ ให้ตัวทุ่นตั้งนะจะมีวิธีการตั้งตกง่ายๆนะครับ เพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีวิธีการขึ้นชุดสายหน้าอย่างไร และวิธีการตั้งตกจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะฮะเรามาดูวิธีการเลือกตัวทุ่นนะครับ และวิธีการขึ้นชุดสายหน้านะครับ ในการตั้งตกแบบไร้สารในแบบฉบับที่สองนะใช้ลูกหมุนเป็นตัวกำหนดนะครับ ให้ตัวทุ่นตั้งในลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ การเลือกตัวทุ่นนะครับ ตัวทุ่นของผมเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะเพื่อนๆนะอ่าตัวทุ่นของผมเนี่ยงานไร้สารของผมจะมีอยู่สองแบบนะ ก็จะเป็นทุ่นตัวเล็กนะครับ งานตกเปิดนะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ขนาดห้ามิลสามเซนนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับการตกในระยะใกล้นะครับ เพราะว่าแรงยกตัวค่อนข้างน้อยนะ เมตรแปดสองเจ็ดนะครับ ประมาณตัวนี้นะ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นงานไร้สารเป็นทุ่นเบอร์หนึ่งนะครับ อยู่ในชุดสามดอกนะครับ อยู่ในชุดสามดอกนะ ตัวนี้จะมีขนาด ห้าจุดห้า มิลนะครับสี่เซนนะครับเก้าข้อสีหางกลวงนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานไร้สารนะ ที่สามารถตกระยะไกลได้นะครับ เพราะว่ามีแรงยกตัวสูงหน่อยนะครับ สูงกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเล็กนะ ก็ตกได้ในระยะ สองเจ็ด สามหก สี่ห้า ห้าสี่ ได้เลยนะครับ เป็นงานเบอร์หนึ่งนะครับ อยู่ในชุดสามดอกนะ ก็วันนี้เราใช้ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้านะครับ กับตัวนี้นะ ก็วิธีการขึ้นชุดสายหน้าก็ง่ายๆครับการตกแบบไร้สารเนี่ยเราจะใช้สายที่ค่อนข้างเล็กนะครับ วันนี้ผมใช้สายอยู่ที่หกปอนด์นะครับนะสามารถตกระยะไกลได้ด้วยนะหกปอนด์นะครับ ก็ การตกไร้สารเราจะให้เป็นชุดที่เบาที่สุดนะเพราะฉะนั้นผมจะใส่ stop line ตัวบนหนึ่งตัวนะครับที่เสียบทุ่นแล้วก็ stop line ปิดหนึ่งตัวใส่แค่นี้นะครับในชุดทุ่นนะอ่าในชุดทุ่นนะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับนะใส่ตัวทุ่นเข้าไปเลยนะครับเสร็จปุ๊บก็จะมาเจอลูกหมุนนะครับอ่า ต่อไปก็จะเป็นการเลือกเบอร์ลูกหมุนให้เหมาะกับตัวทุ่นนะครับซึ่งจะอยู่ในขั้นตอนของการตั้งตกนะครับเดี๋ยวเรามารับชมวิธีการตั้งตกกันเลยนะครับนะวิธีการขึ้นชุดใส่หน้าก็ประมาณนี้ครับง่ายๆนะ ประมาณนี้ครับ อ่ะครับผมต่อไปนะครับเป็นวิธีการตั้งตกนะครับวิธีการตั้งตกขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะก็คือการชั่งทุ่นกับตัวลูกหมุนนะครับโดยการที่เพื่อนๆต้องมีลูกหมุนหลายๆเบอร์นะครับอ่าอย่างทุ่นของผมตัวเนี้ยอ่ามันรับน้ำหนักลูกหมุนไว้ที่เบอร์สองนะครับเพราะฉะนั้นผมใส่ลูกหมุนเป็นลูกหมุนเบอร์สองนะครับก็ให้อยู่ในลักษณะลอยนะครับโยนลงน้ำนะให้ ถ้าเพื่อนๆใช้ทุ่นที่เป็นของค่ายอื่นนะครับก็ให้เลือกเบอร์ลูกหมุนเอานะครับให้ตั้งตกแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะจะให้ตัวทุ่นมันตั้งกี่ข้อสีนะวันนี้ผมเซตไว้ที่ประมาณทุ่นตัวนี้เนี่ยรับน้ำหนักลูกหมุนเบอร์สองอยู่ที่ประมาณ ประมาณเจ็ดข้อสีครึ่งนะครับนะประมาณแบบนี้นะครับลองโยนลงน้ำดูเนาะ ประมาณเจ็ดข้อสีครึ่งครับทุ่นถึงตั้งนะทุ่นของผมมันเป็นทุ่นเก้าข้อสีนะครับนะกดให้จมนะ อ่าเห็นไหมครับนะ อยู่ที่ประมาณเจ็ดข้อสีนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะเจ็ดข้อสีนิดๆนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะลูกหมุนลอยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุ่นของผมนะครับจะกินลูกหมุนที่เบอร์สองนะครับนะก็เพื่อนๆถ้าทุ่นเพื่อนๆใช้ของค่ายอื่นนะครับเป็นทุ่นไร้สารนะเพื่อนๆก็ หาลูกหมุนให้เหมาะกับตัวทุ่นก็แล้วกันนะครับโดยการเลือกเบอร์ลูกหมุนนะอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ครับเพราะว่าทุ่นของแต่ละค่ายเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะทุ่นของผมอยู่ที่ ตั้งไว้ที่เจ็ดข้อสีนิดๆเนี่ยจะกินลูกหมุนที่เบอร์สองนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับต่อไปเราจะใส่ชิ่งหน้าเลยนะเพื่อนๆชิ่งหน้าต้องใส่เลยนะครับตอนนี้เราหาลูกหมุนได้ละตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่หนึ่งอยู่นะครับโดยการ ใส่ชิ่งหน้านะครับเพราะว่าทุกอย่างมีผลนะชิ่งหน้ามันมีน้ำหนักนะครับนิดๆนะเพราะฉะนั้นเราจะใส่ชิ่งหน้าเลยนะครับในการตั้งตกแบบ ไร้สารเนี่ยครับผมจะให้ชิ่งยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆชิ่งยาว สามสิบเซนขึ้นไปเลยนะครับสามสิบเซนถึงสี่สิบเซนนะแต่วันนี้เนี่ยตู้แก้วของผมมันค่อนข้างสั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใส่ชิ่งหน้าอยู่ที่ราวๆสิบห้าเซนนะแต่ถ้าสถานการณ์จริงเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆใส่ชิ่งยาวๆนะครับประมาณสัก สามสิบเซนเลยนะครับเพื่อลดการระแวงนะ ก็ชิ่งหน้าเนี่ยผมจะใช้เป็นสายเดียวกับ สายเมนหลักเลยนะหกปอนด์เท่ากันนะครับใช้หกปอนด์เท่ากันนะ ใส่ชิ่งหน้าเลยนะครับแล้วก็ลองชั่งทุ่นอีกทีนะครับว่าทุ่นอยู่ในลักษณะแบบไหนนะอยู่ในราวๆกี่ข้อสีนะอ่าเนี่ยฮะใส่ชิ่งวันนี้ผมใส่ชิ่งสิบห้าเซนนะเพราะว่า ตู้แก้วของผมมันมันมันสั้นนะมันสั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าสถานการณ์จริงเพื่อนๆใส่ไว้สัก สามสิบเซนนะเป็นอย่างอย่างน้อยเลยนะในการตั้งตกแบบไร้สารบาลานซ์แตะนะ โยนลงน้ำครับ อ่ากดดู นะครับกดดูปุ๊บ อ่า กดดูครับว่าตัวชิ่งหน้าเนี่ยกับตัวลูกหมุนเนี่ยดันตัวทุ่นให้อยู่ประมาณไหนเห็นไหมเจ็ดข้อสีครับเมื่อกี้มันเจ็ดข้อสีนิดๆนะตอนนี้เหลือเจ็ดข้อสีอ่าประมาณแบบนี้เลยนะครับเนี่ยใช้ได้นะฮะใส่ชิ่งหน้าเข้าไปนะชิ่งหน้าลอยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะเจ็ดข้อสีนะอ่าประมาณแบบนี้นะ นะประมาณแบบนี้นะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับชั่งทุ่นกับตัวลูกหมุนโดยการเลือกเบอร์ลูกหมุนให้เหมาะกับตัวทุ่นนะครับเสร็จปุ๊บก็ใส่ชิ่งหน้าเข้าไปแล้วลองชั่งใหม่นะครับมันก็จะมี เลนส์ที่ต่างกันนิดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าชิ่งหน้ามันมีน้ำหนักนะชิ่งหน้ากับตะขอมีน้ำหนักนะก็ตอนนี้จะอยู่ที่เจ็ดข้อสีนะครับประมาณนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะก็เดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้ดูนะครับนะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะขั้นตอนที่หนึ่งนะครับทุ่นนะครับเจ็ดข้อสีนะอ่าตัวทุ่นนะครับเสร็จปุ๊บอ่าลูกหมุนเบอร์สองนะครับเห็นไหม นี่ชิ่งหน้านะครับนี่ตะขอลอยอยู่นะครับลอยอยู่นะ ลอยอยู่นะ อ่าประมาณนี้ครับขั้นตอนที่หนึ่งนะขั้นตอนที่หนึ่งครับจบลงไปนะครับก็ ชั่งทุ่นกับตัวลูกหมุนนะครับโดยการเลือกเบอร์ลูกหมุนให้เหมาะกับทุ่นนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่สองนะขั้นตอนที่สองก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะครับโดยการใส่ยางลบนะครับแทนยางลบให้เป็นตัวเหยื่อนะ แทนแทนยางลบให้เป็นตัวเหยื่อนะเสร็จปุ๊บก็รูด line stopper นะครับขึ้นนะอ่าผมจะตั้งไว้ที่ประมาณสามข้อสีนะครับในการตั้งตกแบบไร้สารเนี่ยผมจะมองทุ่นที่สามข้อสีนะก็เท่ากับ ตั้งตกแบบตั้งเจ็ดตกสามนะครับมาทุ่นของผมรับเบอร์ลูกหมุนที่เบอร์สองนะครับโดยการ โยนลงเลยนะครับโยนลงไปในน้ำเลยนะครับให้ตัวทุ่นโผล่สามข้อสีนะครับเป็นลักษณะงานไร้สารบาลานซ์แตะนะครับเพื่อนๆโดยใช้ลูกหมุนเป็นตัวบังคับนะครับให้ตัวทุ่นตั้งนะตั้งจะตั้งเจ็ดตั้งอะไรก็อยู่ที่เบอร์ลูกหมุนนะตัวนี้ถ้าผมขยับเบอร์ลูกหมุนเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ราวๆเก้าข้อสีนะก็คล้ายๆกับตั้งเก้าตกสามนะครับนะแต่วันนี้เนี่ยผมใช้เบอร์ลูกหมุนเบอร์สองก็เป็นลักษณะตั้งเจ็ด ตก ตั้งเจ็ดตกสามนะครับ จะตั้งเจ็ดตกสามตกสองได้หมดนะครับเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆจะมองทุ่นขนาดไหนนะ อ่า อีกนิดนึงนะครับยังไม่ได้นะ นิดนึง ลักษณะก็เป็นประมาณตั้งเจ็ดตกสามนะ อ่ะประมาณนี้ครับเห็นไหมฮะหาระดับน้ำจุดตกครับนี่ยางลบนะครับนะยางลบแทนตัวอาหารนะลูกหมุนนะครับแล้วก็ตัวทุ่นนะครับโผล่สามข้อสีลักษณะก็ตั้งเจ็ดตกสามนะครับเป็นงาน balance แตะนะไร้สาร balance แตะนะครับนะไร้สาร balance แตะนะประมาณแบบนี้นะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะเห็นไหมฮะสามข้อสีนะครับเห็นไหม อ่าลูกหมุนนะครับโดดโดดเลยนะเสร็จปุ๊บก็นี่ตะขอนะครับยางลบแทนเป็นตัวอาหารนะ ลักษณะก็ประมาณนี้ครับงานไร้สาร balance แตะนะครับอ่าคำว่าไร้สารก็มาจากไร้สารตะกั่วนะครับการตกแบบ ที่ไม่มีตะกั่วนะครับจะเรียกว่าชุดไร้สารนะครับนะประมาณนี้ครับผมก็สองขั้นตอนง่ายๆนะครับสามารถตกจริงได้เลยนะครับในการตั้งตกแบบไร้สาร balance แตะในแบบฉบับที่สองนะครับใช้ลูกหมุนเป็นตัวกำหนดตัวทุ่นนะครับว่าจะให้ตัวทุ่นอยู่ในลักษณะตั้งในกี่ข้อสีนะครับก็ประมาณนี้เลือกเบอร์ลูกหมุนให้เหมาะกับตัวทุ่นนะครับก็การตกแบบนี้เนี่ยสามารถตกได้ถึงระยะ ห้าจุดสี่ เลยนะในการตกไกลๆเนี่ยเพื่อนๆควรใช้สายเมนที่เล็กนะครับผมใช้อยู่หกปอนด์นะถ้าใช้ใหญ่เกินเนี่ยสายมันจะตกเป็นท้องช้างนะครับทำให้ ตัวทุ่นมันออกในลักษณะลังนะครับเพราะฉะนั้นสายเมนหลักเนี่ยควรจะใช้สายที่ค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับหกปอนด์สี่ปอนด์นะครับก็ใช้ได้นะครับเป็นชุดเบานะครับในการตั้งตกแบบไร้สารเนี่ยจะเป็นชุดเบานะเพื่อลดการระแวงในการกินของปลานะครับยิ่งไปเจอปลาเขี้ยวๆนะชุดการตกแบบนี้จะช่วยได้นะครับอ่าก็จบไปครับสองขั้นตอนนะครับก็ทางช่องก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับก็ในช่องยังมีวิธีการตั้งตกอีกหลากหลายนะครับก็ถ้าสนใจก็เข้ามาดูนะครับแล้วก็การตั้งตกแบบ ในลักษณะงานตู้แก้วเนี่ยผมจะพยายามทำเรื่อยๆนะครับส่วนงานที่ผมแนะนำนะครับวิธีการตั้งตกในลักษณะต่างๆที่บ่อเนี่ยผมทำมากกว่าห้าสิบชุดสายหน้านะเพื่อนๆย้อนไปดู อี พี เก่าๆนะจะมีวิธีการตั้งตกที่ผมไปทำที่บ่อนะก็ช่วงหลังเนี่ยผมจะมาทำในตู้แก้วนะครับเพื่อให้เข้าใจได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับก็ทางช่องก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้สักรอบหนึ่งนะครับก็ งานตัวทุ่นนะครับตัวทุ่นผมจะมีทุ่นชุดสามดอกนะจะมีเบอร์หนึ่งเป็นงานไร้สารนะเบอร์สองเบอร์สามก็ตั้งตกได้ทุกลักษณะงานนะครับแล้วก็จะมีทุ่นบอลลูนวิ่งได้นะครับในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับการตกระยะไกลนะครับหมายน้ำลึกน้ำไหลนะครับหมายธรรมชาติที่มีคลื่นมีลมนะครับตัวบอลลูนวิ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยซับแรงลมแรงคลื่นนะครับให้ตัวทุ่นค่อนข้างนิ่งนะแล้วก็เม็ดโฟมด้านบนนะครับเวลาเราตกระยะไกลๆเนี่ยจะมองเห็นเด่นชัดนะครับแล้วก็ทุ่นลอยบอลลูนนะครับตัวนี้เหมาะกับงานลอยนะแล้วก็ทุ่น ไร้สารตัวเล็กนะครับตัวนี้นะไร้สารตัวเล็กนะ อ่าตัวนี้ก็จะเหมาะกับเม็ดแปดสองเจ็ดนะครับตกระยะใกล้ๆงานไร้สารนะครับแล้วก็สินค้าอีกตัวนะครับก็จะเป็นตัวเหยื่อนะตัวเหยื่อของผมก็จะมีหัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับใส่ได้กับไฮเกรดได้ทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับผสมขนมปังตกสวายตกปลาตะเพียนนะฮะได้หมดนะแล้วก็ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับตัวนี้ก็ได้ทุกงานนะครับบ่อเหมาบ่อแข่งไหมธรรมชาตินะแล้วก็ก็จะมีหัวเชื้อแดงเหนือเมฆนะครับเขียวเหนือเมฆนะตัวนี้ก็ฉีดติ่งขนมปังครับปลาเกล็ดขาวนะครับชอบมากนะตะเพียนยี่สุกนวลจันทร์สวายก็ชอบนะครับเพราะว่ามีความหอมนวลๆนะครับแล้วก็ตัวปิดเกมของผมนะครับก็จะเป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับกลิ่นกุ้งตัวใหม่นะก็ประมาณนี้นะครับงานเหยื่อก็จะมีชุดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆเลือกลองนำไปใช้ได้นะครับก็ถ้าสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้ทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับตัวนี้พร้อมวางจำหน่ายนะครับก็อย่างที่ว่านะครับการทำช่องนะช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับรายได้จากทางช่องก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้ช่องของผมได้เดินทางไปต่อได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากไว้อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสุดท้ายนี้จริงๆนะครับก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาลงไว้นะครับทั้งช่องทาง YouTube และทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับกับความรู้ในตู้แก้วสวัสดีครับ